หรือใช้ prop ต่างๆเข้ามาช่วย ก็ต้องมีความพร้อมและลงทุนอย่างนี้ นะครับ มันจะดูไม่ขัดตา และมีวิธีการใช้ที่เหมาะสม ไม่เลือดเข้าเลือดออก ไม่ผุโผล่โผล่ไม่โบไม่หัก ไม่ดูแล้วไม่ลง จะลงทุนก็ไม่กล้า จะไม่กล้าลงทุนก็กลัวจะแพ้เขานะ ถ้าลงทุนลงทุนอย่างนี้เลย นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก เหมือนสะกดคนดูให้ว่าฉันแสดงอยู่ในกล่องดนตรี นะครับ คือการวางคอนเซ็ปต์โอเคดีครับ ชุดเสื้อผ้า ออกมาดี นะครับ ผ้าดีไซน์ออกมาเป็นจินตลีลาจริงๆนะครับ อันนี้คือจินตลีลา นะครับ ถ้าจะให้แนะนำว่าเพิ่มครูยังไม่เห็นท่ายกเท้า นะครับ ตอนนี้มีแต่การใช้มือ นะครับ ถ้าจะเพิ่มให้เพิ่มท่ายกเท้า แต่ถ้ายกเท้าได้คนละระดับ ก็อย่างนี้ดีแล้ว นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เรียนพื้นฐานตรงนี้มา ก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนนักร้อง เสียงสูงดี เพลงดูเหมือนจะร้องง่าย แต่เพลงนี้ร้องยาก นะครับ พอลงเสียงต่ำปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มแกว่ง เพราะฉะนั้นต้องระวัง แกว่งจนเหมือนจะเพี้ยน เพราะทำนองมันเมโลดี้มันไปแบบอย่างเงี้ย มันต้องระวัง นะครับ เดี๋ยวลองให้ ครูเพียกแนะนำ เนาะในเรื่องการร้องนะครับ แต่ด้วยน้ำเสียงพื้นฐานเสียงดีครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ
ค่ะสวยงาม ชอบความเป็น transformer มากเลยรู้สึกแบบ ก็จำเป็นจริงๆรู้สึกว่าแล้วจำเป็นต้องมี
4 5 ทุ่มตื่น
หลังจาก ใช้ข้างหน้าแล้วเปลี่ยนไปเป็นมีสเปซข้างหลังโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วมีความเป็น
ไปก็ไอ้โต้ เปิดเพื่อจะเอาห้าไหมห้าไหมไม่เจอ
transformer ชอบมากค่ะ
มันก็ลืมใส่แจ็คเลยนะไปใส่แจ็คต่อใหม่แล้วมัน
นักร้อง เพี้ยนน้อยลูกมีบางที่ 7-8 เพี้ยน 7-8เพี้ยนนิดๆอะไรเงี้ย
โอ้ยกไปทั้งหมดเลย
แต่ว่า มันเป็นแก้วตาขวัญใจที่น่ากลัว คือครูวงไว้ ค่ะคนตั้งแต่นี้มันเริ่มแต่ร้อยอารมณ์หวังชมชิดหัวใจแต่ขาดคน แม้แต่คำว่าแก้วขวัญใจ มันน่ากลัวมากแล้วลูก dynamic ลูกมันใช้ผิดที่ผิดทาง มันใช้แบบโอ้ย มันสเปะสปะไปหมดมันผิดที่ผิดทางมันกลายเป็นแก้วตาขวัญใจเนี่ยโอเค ต้องให้ความ ต้องให้คะแนนความกล้าที่จะเอาเพลงนี้มาร้องเพราะยากมากเป็นเพลงประกวด ถ้าเพลงนี้มาอีกแสดงว่าต้องมีดีมีดีจริงๆก็คือร้องยากแล้วรู้เลยว่าลูกทำการบ้านมา intonation ดี เพี้ยนรับได้น้อยแต่มันน่ากลัวเกินไป อย่าง มันจะใช้คำว่า วิธีการวางเสียงใช้เสียงตีความอะไรไม่ได้สักอย่างเลยลูกมันเป็นเพลงรักอะ มันเป็นเพลงรักแต่ถ้าสมมติ ปิดเสียงดูแต่เขาจะรู้สึกว่าหนูกำลังร้องเพลง ความฝันอันสูงสุดอยู่เขาจะรู้สึกว่าหนูร้องเพลง อะไร เกิดเป็นไทย มันไม่ใช่เพลงรักอะลูกครูฟังแล้ว ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เป็นแค่ทางหายใจที่น่ากลัวมาก ลูกมีแฟนหรือยังคะ นี่ไงเนี่ยคือเป็นปัญหา เนี่ย มันเป็นปัญหา คือโอเคเราอาจจะเป็น จริงเนี่ยเราอาจจะเป็นเด็กแต่เราต้องรู้ว่าเวลาที่เราคิดถึงใคร เพลงนี้เป็นเพลงรัก พร่ำพรรณนาถึงคนรัก อาจจะคิดถึงพ่อคิดถึงน้องคิดถึงเพื่อนก็ได้ ลูกต้องเข้าใจในเพราะตอนนี้ลูกเป็นคน ส่งสาร เป็นนางเอกเป็นคนเล่าเรื่อง ลูกต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นจนจบของเพลงนี้ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรให้คนฟัง แต่คนเขาทำได้ดีแล้วและดีมากด้วยแต่มันกลายเป็นว่าเอ้ยอย่าให้เขามา เสียคะแนนเพราะความมากเกินไปเพราะล้นเกินไปของเรา ถามว่าแก้ได้ไหมปรับได้ไหมปรับได้ แต่ต้อง ใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้ด้วยใช้ตรงนี้ด้วยฝากครูด้วยนะคะว่าให้ดูแลเรื่อง dynamic เรื่องความเป็นศิลปะ ลูกกำลังทำงานศิลปะ แล้วก็ไม่ใช่ศิลปะธรรมดาด้วยเป็นศิลปะที่ต้องเล่นกับจังหวะ สำคัญมาก ดนตรีไปแล้วไปเลยนะกลับมาไม่ได้ไม่เหมือนวาดรูปแล้วลบได้ร้องเพลงนี้ผิดแล้วเอากลับมาได้ไหมไม่ได้อันตรายมากต้องชำนาญต้อง skill ต้องทักษะต้องฝึกฝนขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ โดยรวมครูชอบนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านบอกมันก็ถูกที่ถูกทาง ถึงจะมี prop แต่มันไม่ได้ดูรกและมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันมาบังนักร้องและก็ผู้แสดงจินตลีลานะคะ คราวนี้ขอไปที่นักร้องเลยแล้วกันนะลูกนะ หนูสามารถดีไซน์เสียงในการร้องเพลงนี้เนี่ยให้มัน bright กว่านี้ได้ ตอนนี้ด้วยยิ่งเป็นหางเสียงของลูกอะค่ะ มันจะเป็นเสียงออกใหญ่ๆตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้ามีครูสอนวอร์มเสียงไหมคะ นะคะ มีนะ มีสอนร้องเพลงนะ ปรับ ไม่เอาไม่วอร์มสระโอสระอู ให้วอร์มสระอาเยอะๆอา ให้เสียงมาข้างหน้านะคะ เพื่อปรับเรื่ ความการร้องอมของหนูนะคะ อย่างสมมติแก้วตาขวัญใจ ข้างหน้านี้จะใจ ใจ ใจ ร้องแล้วยิ้มฉีกขึ้นไปที่แก้มนะคะเสียงมันจะมาข้างหน้ามากกว่าอีกหน่อยก็ใจ เธออยู่แห่งใด เห็นไหมขวัญเอ่ยขาดชู คิดสระอีกับสระอาเวลาร้องอย่าคิดสระอือชู ไม่ได้นะคะ รักเอ่ยเดียวเสียงต่ำระวังเวลากด เดียวได้อย่ากดคอลงเดียวได้ช้อนขึ้นเดียวได้ นะคะเพลงนี้เป็นเพลงไม่ได้เป็นเพลงแบบว่ามันจะมีหลากหลายอารมณ์อะ เฝ้าคอยรักเศร้า ต้องเศร้าจริงๆนะคะฉะนั้นนักร้องขอแค่ไปตีโจทย์ท่อนต่อท่อน เพิ่มเรื่องอารมณ์เพลงและการดีไซน์เสียงให้ถูกที่ถูกทางนะคะ จริงๆเพลงนี้จะบอกว่าเป็นเพลงที่ยากที่สุด ในวันนี้นะคะเป็นหนึ่งในเพลงสอบการเข้าข้าราชการของนักร้องหลายๆที่ฉะนั้นกล้าเลือกเพลงมามากนะคะก็ชื่นชมขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะคะ และนี่คือโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี1บ้านเก่าค่ะ น้องๆพักผ่อนได้แล้วจ้า